ก็คือตอนผมเตะฟุตบอลเนี่ยนะฮะเตะไปเต็มที่เนี่ยตรงข้อต่อเนี่ยมันจะแป๊บแป๊บแล้วเวลาผมเดินขึ้นบันไดเนี่ยขึ้นขั้นก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บพอทานยาตัวนี้ไปอ่ะประมาณ2 อาทิตย์กว่าๆรู้สึกว่าไอ้เสียงก๊อบแก๊บพวกนั้นมันจะหายไปดีมากครับดีมาก
อยากทราบว่าทำไมคุณหน่อยถึงตัดสินใจเลือก BETACAL PRO PLUS คะ
ทีแรกผมก็ยังไม่ได้ตัดสินใจนะฮะพอดีเพื่อนๆซื้อมารับประทานแล้วอาการดีขึ้นเขาก็เลยแนะนำบอกต่อผมก็ลองซื้อมาทานดูพอทานได้2 อาทิตย์มันก็ได้ผลจริงๆครับ
แล้วในตลาดอะค่ะคือมีสินค้าหลายแบรนด์เลยค่ะที่เกี่ยวกับกระดูกค่ะอยากทราบว่าทำไมถึงตัดสินใจมาลองทานตัวนี้แทนที่จะเลือกทานตัวอื่นคะ
คือผมถ้ามีใครลองทานก่อนแล้วดีขึ้นเนี่ยผมก็จะทำตามผมถึงจะมั่นใจเพื่อนผมแนะนำว่าสินค้าตัวนี้แคร์โปรพัทเนี่ยสุดยอดทานแล้วเห็นผลผมก็เลยซื้อมาทานรับประสบการณ์แบบนั้นจริงๆถ้าท่านบอกว่ามีผลข้างเคียงกินไปแล้วมึนหัวแพ้ยาหรืออะไร เขาคืนเงินให้หมดเลยพร้อมดูแลรักษาให้ฟรีเลยแล้วก็มีเครื่องหมายอย.ก็คือตอนผมเตะฟุตบอลเนี่ยนะฮะพอเตะไปเนี่ยเตะไปเต็มที่เนี่ยตรงข้อต่อเนี่ยมันจะแป๊บแป๊บแล้วเวลาผมเดินขึ้นบันไดเนี่ยขึ้นขั้นก็ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บดังเป็นถุงเลยก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บพอทานยาตัวนี้ไปอ่ะประมาณ2 อาทิตย์กว่าๆรู้สึกว่าไอ้เสียงก๊อบแก๊บพวกนั้นมันจะหายไปเหมือนมีน้ำมันเครื่องเข้าไปหล่อให้มันลื่นไม่ให้กระดูกเบียดกันดีมากครับดีมากซื้อไปเลยครับอย่าไปเสียดายตังค์นะฮะเราอยากเดินแบบแข็งแรงแบบเดินแบบสบายใจเดินไปตลาดเดินออกกำลังกายโดยที่ไม่มีการปวดเข่าหรือปวดข้ออะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าท่านมีเงินเป็นล้านแต่ว่าเดินไปไหนไม่ได้จะเดินอยู่ที่โอ๊ะโอ๊ะอย่างเงี้ย มันไม่มีความสุขครับเบต้าแคร์โปรพัทเนี่ยนะฮะฟังเพื่อนมาเพื่อนเล่าว่าทานแล้วดีขึ้นผมก็ลองซื้อมาทานดูพอทานไปแล้วรู้สึกว่าดีจริงๆฮะดีจริงๆก็อยากจะบอกต่อสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญครับราคาจับต้องได้ครับแต่ดูแลสุขภาพเราอย่างดีโอมนันตปัจจเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติกืดกืดกืด นี่เบต้าคอโปรพัน เยี่ยม